ว่ายน้ำแข่งกับเจ๊มอสครับผมใครแพ้ชุบแป้งทอดครับผม
กติกาจะว่ายจะบินจะวิ่งจะเดินยังไงก็ได้ขอให้ผ่านน้ำแล้วไปอยู่ที่เส้นชัยอยู่ฝั่งนู้นคือผู้ชนะ
ต้องผมชนะอยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่เกลียดอีกแล้วทุกเกม
ไปเลย 1 2 3มาเร็วเลย
โอ้โห เด็กน้อยมากอ่ะ เด็กน้อยเด็กน้อย
คนเร็วเลยเจมอส โอ้โห นี่คนหรือปลาเนี่ยเร็วมากเลย ขนาดวิ่งแล้วยังไม่ทันอีก
ปฏิบัติ นี่คือผู้แพ้ครับผม นี่คือผู้แพ้ครับผม
แพ้อีกแล้ว
นี่เกมที่5แล้วเนี่ย ชีวิตจะว่าชนะไม่เป็นแล้วเนี่ย
ของแท้สุดจริงเจมอสเร็วมาก